ถึงเวลาแล้วครับผม GPX 140 สุโขทัยครับ เราจะขึ้นเนินป่าสนกันแล้ว รับชมนะครับผม GPX 140 สุโขทัยไป เตรียมตัวครับ เราจะขึ้นเนินแล้วครับผม ก็จะถือเป็นคลิปการส่งงานเลยนะครับ โอ้โห ผมบิดจนแบบท่อเทอในหลุมเลยเนี่ย เดี๋ยวว่าเลยเนาะ มันลองรถพี่ มันธรรมดาครับอย่าว่าผม มาโอเคครับ ทดสอบนะครับ GPX 140 ครับ สุโขทัย พร้อมครับผมไป ไป เนินนี่ชัน ดู เกียร์สอง โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เกือบ มาป่าซะด้วย หลุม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 นั่น หลุมเกลียวเกลียว โอ้ โห โอ้ เดินทางมาถึงไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเนินป่าสน ทำการส่งงานครับ GPX 140 อย่างเป็นทางการ โอ้ ผมถือว่าคุ้ม นะครับผมถือว่าคุ้มนะ GPX เอาไปขี่ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าครับคือผมถือว่า ก็เต็มที่ของมันอะ ใช่ไหมขี่ได้ขนาดนี้ครับเพราะมันเกินกว่านี้ไปมันก็ต้องเป็นพวกเอนดูโรแล้ว โอเค บิดมันๆครับเอาให้ดูว่าตอนนี้ GPX จากสุโขทัยผ่านการทดสอบไปที่เรียบร้อยครับผม มาพร้อมจะทำการส่งกลับสุโขทัยแล้วครับผม มาสำหรับพี่น้องที่กดติดตามดูผมนะครับชอบในสไตล์แบบนี้นะครับ อยากส่งรถของท่านมาให้ผมทำแบบนี้ติดต่อเข้ามา ต้อมกระชายดำครับในนามของ TKD Enduro Thailand พวกผมจะรับหน้าที่นะครับในการทำรถให้พี่ครับผมโอเคครับผม ส่งงาน วู้ เรียบร้อยครับ